นี่ฮะปลั๊กสีดำ รูปหล่อด้วยแล้วโดนปลาแล้วหล่อด้วยครับ โอเคเดี๋ยวดูแต้มปิดไปแล้วครับ ตัวล็อกหลุดออกดีกว่าครับ โอ้โหกัดต่อหน้าเลย ผมก็ตีออกไปนู่นนะ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูฮะ จะลั่นไหมนะไอ้ดำผมนะ ฟ้าครึมๆนี้ต้องไอ้ม่วงไอ้ดำนะ ผมทำมาสามสีนะวันนี้อ้าวโดนเลยครับผมบอกแล้วนี่ไงฮะกระสูบนะฮะอะไรฮะ ก็สีห้าขีดได้ฮะตัวนี้ นู้กระสูบใหญ่ครับ โอ้ยได้คลิปน้อยมาก โอ้โหกระสูบจุดใหญ่ฮะไซส์โลฮะตัวนี้ ไม่ค่อยดีโหไซส์ แขนผมฟองเดียวเลย โดนแล้วของใหญ่แล้ว กระสูบใหญ่นะเฮ้ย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 กระสูบใหญ่ เฮ้ยชะโดใหญ่ เฮ้ยมันมุดอย่างเดียวเลยอะ ยู แอล โดนของครับตอนนี้ อุ้ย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  เฮ้ย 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 โอ้กระสูบใหญ่โดนแล้วครับโอ้โลมีโลตัวนี้นี่ฮะบักดำมาห้าเด้อ ดำลึกจนได้เรื่องครับ ไม่เป็นไรน้องได้แต้มอยู่แล้วครึ่งวันนะนี่ ดี นานาพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆที่มีใจรักในการตกปลานะครับ เจอกับกระห้า Fishing Freely เหมือนเดิมนะวันนี้ จะมาตีปลา วันฟ้ามัวนะ ไม่มีแสงแดดเลยนะ ก็มีผลงานใหม่มาเสนอวันนี้ก็มีงานปลั๊กกับงานกระดีนะ นี่ผมมีปลั๊กตัวใหม่มาสามตัวนะ action เรื่อยๆนะก็เป็นงานสี่เซนนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนะมันจะมีตัวไหมนะฮะนี่เพิ่งตีไปไม้แรกนะ เดี๋ยวให้ดูเหยื่อตัวแรกก่อนนะนี่ครับเป็นงานสีดำนะครับ อันนี้อยู่ที่สี่เซนนะ เฮ้ย สี่เซนครึ่งนะตัวนี้ แล้วก็ห้าเซนนะเดี๋ยวไปดูผลงานครับจะมีตัวหรือเปล่านะครับ หวดเลยครับผมมาถึงตะลิงแล้วก็อย่ารอฮะ หวดก่อนได้เปรียบ หนีโควิดมาลงคลองกันดีกว่าไอ้มาลงเขื่อนนะ หนีโควิดมาลงเขื่อนนะตีกระสูบดีกว่านะ ตอนนี้ที่บ้านผมก็ติดกันสี่คนนะเมื่อวานนะ น่ากลัวเหลือเกินครับ ไม่อยากอยู่บ้านเลยครับทีนี้ ออกมาลุยข้างนอกดีกว่าครับ โอ้โหกัดต่อหน้าเลย โหตีออกไปนู่นนะ เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูฮะ จะลั่นไหมนะไอ้ดำผมนะ ฟ้าครึมๆนี้ต้องไอ้ม่วงไอ้ดำนะ ผมทำมาสามสีนะวันนี้อ้าวโดนเลยครับผมบอกแล้วนี่ไงฮะกระสูบนะฮะ บ่นไปบ่นมาโดนนะดีดน้ำนี้เสร็จผมแน่นอนฮะนี่ฮะงานสีดำนะผม ตัวหมานนะฮะโอ้โหกระสูบจุดใช้ใจครับ นี่ฮะ เล่นครับนี่ครับผมแต้มแรก บ่นๆไปกินเลยนะ อากาศค่อนข้างจะปิดนะฮะน้ำก็ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ โอเคครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูผลงานกัน ผมจะลองกระดี่ด้วยนะวันนี้ ทำกระดี่มาใหม่นะนี่ฮะไซส์ ก็สีห้าขีดได้ครับตัวนี้นั่นนะขึ้นโอเคครับเดี๋ยวมาดูแต้มต่อไปดีกินซะเลยนี่กระดี่ครับอาห้าเดอร์ตัวนี้ action วิบวับนะกระสูบจิ๋ว ไปผมเล่นมั่ง แรงไหมนะไม่แรงเท่าไหร่มั้ง ไอ้สองตัวอยู่เลย ไอ้สองตัวอยู่เลย สองตัวน้อยๆ ฮะ นั่นแหละตรงทางลง <laughs> ไหนดูปลาโอ้ว่าตัวเดียวว่างั้น เอ้าจริงๆนะ โอ้ เฮ้ยมันกัดตรงเนี้ยดีแต่มันหลุดมันแบบตบตึกตึกแล้วมันก็เกาะนี่ เกาะหน่อยๆต้องเล่นดึงนี่เอาของใหม่มาเล่น <laughs> ของใหม่มาเล่นมั่ง ครับผมจะกลับแล้วไหนเรียกว่าไงใหม่เนี่ย โอ้นี่คนนี้ได้หลายวะเขาตัวใหญ่ด้วย อืม โอเคเดี๋ยวผมไปไปซ้ำไปซ้ำพี่อ่อยไว้ใช่ไหมนะ อ่อยเหยื่อไว้ใช่ไหมโอเค <laughs> ผมเล่นบ้างครับ แล้ว อู้กระสูบใหญ่ครับ โอ้ยได้คลิปน้อยมากเลยฮะเพราะว่าฝนตกนะ น่าจะเป็นกระสูบขีดหรือเปล่า เบ็ดใหญ่สักหน่อยนะ เจอสีเหลืองเข้าไปครับงานผลงานใหม่ครับ ดูสีมือผมเปื้อนหมดเลยฮะตอนนี้เอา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 ขา ครับไปสองตัวเรียบร้อยแน่ฮะ นี่เบ็ดตัวเดียวนะ โอ้โหกระสูบจุดใหญ่ฮะไซส์โลฮะตอนนี้ ไซส์ครับ ไม่มีคลิปโดนนะครับวันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า อากาศยังไม่ค่อยดีโอ้โหไซส์ ผมเล็กอยู่เลย ไซส์โลฮะโอเคครับแต้มที่หกครับวันนี้ เราดูผลงานต่อไปจะมีไหมนะครับ ปักอาฮาด้วย ครับ แต้มหรือเปล่านะ ม่วงนี่กัดดีครับแต่ไม่ค่อยอยู่อะ จะใส่เบ็ดเพิ่มก็กลัวจะเสียเหยื่อนะเป็นงานต้นแบบดีกว่า ลงมาเนี่ย เหยื่อขาด ลมแรงด้วยเอาดิเฮ้ยเฮ้ยไซส์มีไซส์โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกระสูบนะฮะน้องตีโดนอีกแล้วครับ มันยังเปลี่ยนเหยื่ออยู่ครับตอนนี้ อ่าตรงไอ้ดำบ้างฮะ นี่ไซส์ดีไซส์ดี กระสูบไม่มีจุดไม่มีขีดนะมันคือกระสูบ อ้าว ปล่อยทั้งนั้นอ่ะ
ปล่อยซะงั้น
โอเค รู้เรื่อง <laughs> อีกแล้วตัวนี้แต่ไม่ได้ตอนโดนนะ คือ ไปเปลี่ยนเหยื่อมาเมื่อกี้เหยื่อขาดครับ อ่าได้แต้มฮะไซส์สวยอยู่ ทีนี้ครับปักนะฮะสีเหลืองฮะน้ำหนักประมาณแปดกรัมนะตัวนี้ ไซส์เล็ก ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ ดูผลงานแต้ม จะกัดแล้วกัดง่ายๆเงี้ยเนี่ย ยืนเล่นหัวไปเลยเอาเอา อู้โดนเลยครับไอเหลืองครับกินแต่สีเหลืองครับตอนนี้ ไอดีครับผมกระสูบลำตะคองฮะ น้ำขุ่นๆครับผม เล่นอยู่ครับ ดูดิจะกินไม่กินอย่างเงี้ยกา ไปเล่นอยู่ครับผม ขออภัยด้วยไม่ไม่ค่อยมีคลิปโดนแบบจังๆนะ ก็จะมีแบบคลิปตีแล้วโดนนะแบตจะหมดด้วยครับ อ้าวโห ปลาหลุดนะ ก็พอได้เล่นอยู่นะฮะ อ้าวโอ้นั่น แรงดีแท้
โอ้ยนี่ก็โดน
เอาใคร คนตัวเหรอเล็ก โอเคเดี๋ยวแต้มต่อไปครับผมไอ้ดำตัวใหม่ฮะแต่หมานด้วยนะ ทรงจะเล็กลงแต่ว่าความยาวเท่าเดิมนะมาดูกันจะมีแต้มเพิ่มไหมเนี่ย สูบขีดนะครับผม มาตีหลุมนี้ก็เป็นกึ่งน้ำขุ่นน้ำใสนะครับเนาะ จะมีตัวต่อไปไหมฮะดูกันนะครับผม ตัวนี้จะดำลึกหน่อยนะ ปักดำตัวนี้ ดูกันนั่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 น อันนี้หญ้าไม่ใช่ปลาครับ โดนอีกไหม ว่าแล้วต้องโดนของใหญ่จนได้ <laughs> ขาสั่นเลย <laughs> ตื่นเต้นนะ มีอีกตัวปะล่ะ อุ้ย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  ออกเดียวเลย ตัวแล้วของใหญ่แล้ว กระสูบใหญ่แน่เลย อุ้ยตัวของใหญ่เฉย โอ้ยออกมา โอ้ไม่ออกว่ะ อยู่ไหม มุดแน่เลย ไม่แน่ใจนะมันไปอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยอยู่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  โอ้ยใหญ่อยู่ เดี๋ยว มันเข้าตอป่ะ หูไปอย่างเดียวเลยอ่ะกระสูบขีดแน่เลยพี่ว่า action เนี้ยใช่เลยแหละ เดี๋ยวนะครับ ตัวของใหญ่ครับเฮ้ยมาแล้ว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  ออกแล้วออกแล้ว ตัวของใหญ่ครับ โอ้ตบน้ำหลายรอบหลายรอบบ้าแล้ว เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้ฮะขอดูหน้าหน่อยเดี๋ยวออกเงี้ยวเลยฮะเฮ้ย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 กระสูบใหญ่ เฮ้ยชะโดใหญ่ เฮ้ยมันมุดอย่างเดียวเลยอะ ยู แอล โดนของครับตอนนี้ อุ้ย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  เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อย่าแล้วเว้ย เฮ้ย อย่าหลุดนะ มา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  โอ้ยมันมุดอะ ปลาอะไรวะเฮ้ยอยากเห็นหน้าด้วยวะ อุ้ยอุ้ย พี่ว่ากระสูบใหญ่แน่เลย ดูดิ เบ็ดอย่าถางนะเว้ย อุ้ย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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้กระสูบใหญ่โดนแล้วครับโอ้โลมีโลตัวนี้ ว่าแล้วไงนี่ฮะบักดำมาห้าเด้อ ดำลึกจนได้เรื่องครับ ไม่เป็นไรน้อง ทะลุแบบนี้ไม่เหลือ โดนอีกแล้วโอ้ย ขอรูปหล่อเลยพี่หน่อยไม่ต้องฮิปเปอร์หรอก เสร็จครับโอ้โหหาจนเจอครับ เอ้หลุมเดิมเลย เนี่ยกระสูบขีดลำตะคองนะแต่ไม่มีขีดนะไม่มีแต่จางๆนะเอาถ่ายรูปพี่นิดนึงนะฮะตอนนี้ งานใหม่นะตัวนี้จะเป็น งามสี่เซนครึ่งนะ เนี่ยปักสีดำ รูปหล่อด้วยแล้วโดนปลาแล้วหล่อด้วยครับ โอเคเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับจะได้ไหมวันนี้ไม่ค่อยมีคลิปตีโดนก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ได้แต้มอยู่ครึ่งวันนะนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจบคลิปต้องหาคลิปโดนให้ได้โอเคน้องขอบใจมากน้องเล็ก กดไหมพี่ติดไปแล้วครับ ตัวล็อกหลุด โอ้ยอะไรวะ นี่มันไม่น่าหลุดมันใส่พี่ไม่ล็อก
พี่เสียบไม่แน่นแน่เลยเมื่อกี้อ่ะ
เออ โอ้ยปล่อยของใหญ่ไปจ้อยเขาร่มหน่อยมา มานั่งนี่ เอาลอกวางชันดีๆเขาสายเข้านั้นน่ะ ปลาก็หลุดฝนก็ตกเราต้องมานั่งเขาร่มมันอย่างนี้นะสภาพนะผม ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะตอนนี้ก็สี่โมงแล้วว่าจะตีชั่วโมงจะกลับบ้าน ใส่จะได้เวลาแล้วล่ะ
ทางนี้เนี่ย ทำกลับบ้าน
มืดกันเลยทีเดียวนะรอบ เขื่อนลำตะคองนะตอนนี้ น้ำไม่นองครับแต่ว่าฝนนองมากๆครับว่า บรรยากาศใช้ได้เลยนะ โอ้ยดูผลงานต่อไปว่าจะได้ตกต่อจะได้กลับบ้านนะ แจ๋ว ลุงนั่งก่อนนั่งก่อน ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านั้น ดูจากฝนแล้วไม่หยุดง่ายครับผม ปลาใหญ่ก็หลุดนะฮะ ดูสภาพครับผม ลำตะคองนะ ตัดสินใจแล้วครับกลับบ้านดีกว่าครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผมว่าได้เท่าไหร่นะ บูกันมาสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับผม โอ้โหหนาวครับ <laughs> สั่นกันเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยปลาน้องตี ปลาของผมนี่นะเดี๋ยวมาดูกัน ฝากผลงานด้วยนะครับปัก อาร์ ห้า เด้อ แล้วก็ผลงานก็ดีนะวันนี้ จัดมา หลุดไปสองตัวนี่หว่า เหลืออยู่แค่นี้เองหกตัวกระสูบกระโดดหนึ่งตัว โอ้นี่น้องตีมาทีหลังก็น้องเล็กก็ยังได้กินกันอยู่นะ โอเคครับ จบคลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ รู้จะได้มาเมื่อไหร่ครับดูจากสภาพฝนแล้วก็โอ้โหแรงมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บเหยื่อเนี่ยปักไอ้ดำนะ ส่งท้ายกระสูบขีดแต่ก็ปล่อยไปเลย โอ้โห ตอนนี้บอกไว้เลยว่าหนาวมากๆครับ เก็บเหยื่อกันนะผม สำหรับคลิปนะฮะปลาที่ได้ก็ กระสูบ หกตัวชะโดหนึ่งตัวนะแล้วก็หลุดไป สองตัวฮะตัวใหญ่กับตัวเล็กสองตัวนะ วันนี้ผลงานตัวใหม่นะเป็นกระดี่นะครับ ฝนตกยันบ้านเลยครับวันนี้ ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่โอกาส